ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอบางเลนนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ริม ทางนะครับ ถนนนะครับ ก็เป็นคนที่ เดินทางบ่อยนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศแต่ละ พื้นที่ให้ชมกันนะครับ อันนี้เราอยู่ในชนบทนะครับ ตอนที่ถ่ายนี้ก็ มันก็เหมือนกันกับทุกที่นะครับ ตอนนี้ แต่บางช่วงก็จะมีความแปลก นะครับของในแต่ละพื้นที่นะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรแปลก มีต้นกล้วย <laughs> ที่ไหนก็มีนะครับแต่ยังมีไฮไลท์นะครับ มีไฮไลท์ คอยดูกันนะครับมันจะมีเจออะไรมั่ง เจอต้นกล้วยอีกแล้วนะครับ ก็ที่นครปฐมนะครับ ก็จะมีตอนนี้ก็ครับเป็นปาล์มแล้วก็อินทผลัมนะครับ เพราะค่อนข้างมีขายนะครับ ต้น สมาที่เป็นมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ผลก็จะอร่อยนะครับส่วนมากก็คนก็จะมาปลูกกันนะครับ บางช่วงนะ ถ้าเราเข้าเป็นแบบในซอยเลยก็บ้านก็จะเป็น แบบบ้านเรือนโบราณนะครับ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ นี่โซนนี้จะทำนานะครับ และเป็นสวน ดอกรักนะครับ นี่อันนี้มีต่อไปข้างหน้านะครับ มีเป็นตลาดน้ำลำพญานะครับก็เป็นตลาดน้ำนะครับที่ ติดกับ แม่น้ำนครชัยศรีนะครับ แม่น้ำนครชัยศรีก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับ แต่ว่าผ่าน ช่วงไหนก็เราจะเรียกตามนั้นนะครับ ถ้าผ่านนครปฐมนะครับเราจะเรียกแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ นี่ข้ามสะพานก็ ดูทรงสะพานนะครับ ก็เป็นคนที่นะครับเดินทางบ่อยนะครับก็จะเก็บภาพบรรยากาศในแต่ละพื้นที่นะครับให้ได้ดูกันนะครับ แต่ละพื้นที่มันก็จะมีอะไรแปลกๆนะครับ ทางนครปฐมนะครับ อันนี้คือต้นกระจงนะครับ
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
แล้วก็ต้นตาลนะครับ ต้นตาลก็มีเยอะนะครับ
เลี้ยวขวา
บ้านนะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นแบบ ในซอยหรือลึกๆนะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่อะสมัยใหม่นะ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
อันนั้นเป็นบ้านเรือนไทยนะครับ ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ถ้ามีอยู่โซนหนึ่งนะครับ จะเยอะมากเลย นี่ต้นตะขบนะครับ
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยดอนทอง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยดอนทอง อีก 500 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
แต่แวด อันนี้เข้าซอยมาค่อนข้างลึกนะครับนี่เราจะได้เห็นบรรยากาศนะครับ ในชนบทครับ ต้นมะขามนะครับมะขามใหญ่นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ต้นมะขาม เดี๋ยวดูก่อนเหมือนต้นมะขามนะ กำลังมองว่าต้น มะขามหรือต้นตะเคียนนะครับเมื่อกี้นี้ มองไม่ทันนะครับว่าต้นตะขามหรือต้นตะเคียน อันนี้ต้นมะขามเทศนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนผักบุ้งนะครับ ทางนี้ก็ยังมีนะครับ ที่ทำเป็นผักบุ้งนะครับ ไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะครับอันนี้เป็นผักบุ้งน้ำนะครับ ทางบางเลนก็ยังปลูกกันอยู่นะครับ ผักบุ้งนะครับยังมีให้เห็นอยู่แต่ว่าผักกระเฉดค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ถ่ายเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ผ่านช่วงที่ว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายให้ชมใหม่นะครับ